ผมก็คือข้างหน้าไม่ก่อน
มาพ่อมา
เออว่ะ
ในมอพ่อมา
เข้าหาเฟอร์รี่ พันข้าว
หมอ
เซเว่นได้เดินหาเฟอร์รารี่อ่ะ
เคยเข้า
เดิน
มา
มันออกอยู่แป๊บเดียว
ผมก็อยู่ตรงนั้นแหละ
มุมเดิม
มันขยับ
9 ชั่วโมงนะจบไอ้เหี้ยมันเอามาเสร็จเดี๋ยวมันปูมาเรียบร้อยแล้ว
กูไม่ได้เล่นอ่ะ
ก็คือไอ้นี่นั่งตรงนี้ มันเตรียมอุปกรณ์รอเรียบร้อยแล้วอ่ะ
มันเป็น
เอา
ได้
แต่ว่า
รู้ป่ะเพียงแต่
เตรียมแบบมีมอไซค์ไปที่เซเว่นของเซเว่นนะ
อยู่บ้านไม่ไปไอ้ไม่ได้
แล้วแต่
เขาอยู่
ที่กลับมา
ตาย
ไป
ด่วน
ใช่เหรอ
คือแบบว่า
รู้
5 บาทแล้ว
บังเกอร์เอถ้าของลูกเรานะไอ้ตัวของเรา
ดีแต่ได้น้ำจิ้มสะใจ
ว่าขาไปไปได้แต่ขากลับ
หลังจากนั้นมาทุกคนพูดเลย ด่าลูกเลย
มันไกลเกิน
จะรู้ได้ไง
ยับ
เพราะมันมี GPS เหรอ
นี่
เพราะนั่นแหละมันก็ทำตามพ่อนะ ถ้ามีปัญหาอะไรไม่อยาก
เพื่อนกูเองมาเมื่อคืนจับป่าลากเข้าบูธก่อนเลย
ทำงาน
ไอ้บ่ายคนมีคนเดียว
โอ้
ป่า
เรา
หนูก็ต้องเอาออก
เรื่องของกู
มันจะบอกไปอาร์เแต่มันจอดในมอนะ
เจอกูเข้าไป
จอดใน
จะให้ข้ามติดไอ้นี่ไป ท้ายอ่ะ ให้ติด ติดอยู่บอกไม่ได้ สักพัก
ยาว
ติดอยู่ใช่ป่ะสักพักสายไปจะให้ตั้งตัวเลยเข้าคิวไม่ได้
แล้วเจอนะ
บอก no no you ไม่ได้ ถ้ามาเนี่ยเคาน์เตอร์
ที่ขอคิวยัง
you บอก no you จะเอาเข้าไป
จูลี่มาดูฉันมาให้ดอกไม้ฉันตั้งไล่ดอกจูลี่จ๋า ฉันไม่มีอะไรจะให้เธอ เธอจ๋ามากินข้าวมันไก่กับฉันแล้วโอ้ยคนดังมาดูขอบคุณค่ะดีใจจัง เธอจะไม่มีอะไรจะให้ ฉันให้ข้าวมันไก่เธอแทนนะ อุ๊ยฉันรักเธอ ฉันชอบดู ฉันดูเธอฮิโนกิฮิโนกิ โอ้ยฉันรักเธอจัง จูลี่จ๋ ฉันรักเธอนะจ๊ะขอบพระคุณมากๆเลยปานี่ข้าวมันเลย <laughs> ชอบอะไรที่มันมันๆนะคะจูลี เดี๋ยวฉันกินเพื่อเธอนะ ฉันกินเผื่อเธอ เธอรู้ไหมวันที่ฉันจิตใจห่อเหี่ยวเธอเป็นเสมือนกำลังใจของฉันฉันดูคลิปเธอเธอร้องเพลงฮิโนกิมั่งเธอร้องเพลงคว้านฝาหน้าดำเธอร้องเพลงกอบเพชรสีสงสารแต่แม่ปลาบูอะไรเธอร้องได้ทุกเพลงเลย ฉันบางทีฉันเครียดอยู่ ฉันฟังเธอฉันเครียดหนักกว่าเดิมอ๋อไม่ใช่ ฉันฟังแล้วฉันมีกำลังใจฉันอารมณ์ดีบางทีฉันออกกำลังกายฉันเดินลู่ฉันต้องเปิดเธออะนะ ขอบพระคุณมากๆเธอตอนน้ำท่วมมันเธอไปแจกข้าวที่บ้านฉันด้วยอ่ะบ้านทุ่งต้นขามที่คลองหอยโข่งอ่ะบ้านทุ่งมะขามมันคนฮือฮายตายซึ่งฉันถามว่าแล้วป้ากับมาม่าได้ไปเอาไหมได้ท้ายรูปกับจูลี่มั้งไม่ได้ไป <laughs> เสียดายไม่งั้นพ่อแม่ฉันได้ถ่ายรูปกับคนดังแล้วฉันเสียดายแปลบแต่ว่าเป็น moment ที่ประทับใจมากเลย ที่ว่าจะพูดก็คือว่าไม่ได้ข่าวจากเธอไม่พือแต่ว่าไม่ได้เซอร์เลขทะเบียนที่ว่าจูลี่นั่งไปวันนั้นเลยไม่งั้นแม่ฉันได้โทกมัง
เป็นลูกเราคือรวมกลุ่มกัน
มันฉันผ่านบ้านเธอแล้วจริงอ๋อ ฉันอายจังเลยบ้านฉันอยู่ในหมองเลยเธอ คนนั้นเขาไม่เชื่อว่าฉันเป็นเด็กในหมอง เธอเห็นแล้วใช่ไหมอยู่ในกลางป่ายางเลยบ้านฉันหน้าหนนดินแดงอ่ะ
เออ ไปเอามาตอนไหน
ถนนดำมันเป็นถนนหลักเนาะแต่ถ้าเข้าบ้านฉันเป็นถนนดินแดงอยู่เลยขี้ฟุ้นฟุ้งอยู่เลยบ้านฉัน <laughs> แต่ฉันดีใจนะคะขอบคุณจุลีด้วยเจ้าหน้าที่เขาชี้ให้เลย <laughs> โอ้ บัดสีจังแลแต่ว่าภูมิใจหน่อยๆนะบ้านหนนแดงอยู่ ถ้าว่าได้มาทั้งถุงลุงบองนะคะเดี๋ยวเราจะเลี้ยงต้อนรับคุณจุลีอย่างดีเลยจะเลี้ยงพามากินโจ๊กอร่อยก๋วยจั๊บอร่อยอร่อยนะคะ ฉันรักเธอนะจุลี ฉันมีเป้าหมายเดี๋ยวให้ฉันสมเบี้ยก่อนฉันจะไปอุดหนุนลิฟเธอ ฉันจะอุดหนุนลิฟเธอที่ว่าท่าแล้วปักสีแดงอสม แล้วก็ สีไข่ใช่อะไรแบบนี้แบบเวลาเธอทำเนี่ย แบบว่าพอจุ๊บป๊อกแล้วหลุดไม่ติดไข่ชายอันฉันอยากได้คือมันตรง target ฉันมันตรงกับ วิถีชีวิตฉันแหละเออนะ
ส่งลูกแน่นอนแบบนั้นแน่นอนหลับ เป็นไปไม่ได้
ไม่ <laughs> นางบอกหาใหม่ซิใครใช่ว่ะ อ๋อไม่มีเหรอสงสัยฉันดูผิดร้านถ้าแบบนั้นอ๋อฉันแลผิดร้าน
ขายอยู่คนเดียวดีกว่าก็เราอยู่กัน
ฉันว่าฉันนี่ไลฟ์ส้นฉันไม่แรงแล้วแต่ว่าคนดังมาแล้วอีติดไม่ไม่ติดแล้วนะไม่ทันแล้วกูเหนื่อยแล้วนะคะ
เรา จ่ายอยู่สองคน
ฉันเหนื่อยแล้วจุลีมาดูทุกคนค่ะฉันโอรสก่อนนี่คือข้าวมันไก่เจ๊อ้วนเจ้าดังอยู่ตรงแยกเกษตรนะคะ
ขายแบบ นอน เล่นกับโอ ไม่ต้องน็อตล่ะน็อตก็ ไม่มา ไม่ตายเลย
มหาลัยเกษตรนั้น แล้วก็นี้น้ำราดนะฉันจะกินให้จุลีดูเสมือนแบบดินเนอร์กันอยู่กับจุลี ฉันดูเธออยู่ตอนเธอเล่าอะไรอะบอสใหญ่เธออะ หลงไอ้ตาย
นอก็เลย
เที่ยวไปนอนแล้วตื่นเต้นแบบว่าสาวอะไรอะแบบว่า
ไอตูนมัน นอก็เอา
แบบสาวไฮโกดแต่ว่าสาวไม่ดิกตัวอะไรอะ
ก็รวม
เออเธอเล่าอยู่
ตั้งแต่เช้า
ฉันเป็น FC ฉันฟังเธอตลอด ฉันปั๊มโยนให้บอสใหญ่จัดการเธออยู่
ข้างนอก
ฉันว่าบิ๊กบอสบิ๊กบอสต้องจัดการแล้ว
มาแล้วแหละก็คงจะ
มีบอสบอสหนึ่งบอสคนที่สองบอสที่สามอยู่
เขาจะไม่อยากแบบนี้
แล้วพอเธอเลิกกับสาวเธอเอามือถือคืนอะไรแบบนี้คือเป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับฉัน ฉันชอบมากๆ
แม่ ยืนกลุ่มอย่างกับตาเทโวไอ้สัส
อยากให้จบตรงนี้เร็ว
กูโผล่
เธอเก่ง เธอเก่งมากเลย
ที่น็อตมีเพื่อน
ฉันปลื้มปิ่ม
แต่ไอ้น็อต
คนมาเลกูเท่าแตกนี้ แต่ว่าจุลีก็เข้ามา ตอนฉันเดินตามสวนยางจุลีก็ชอบมา
แต่มันเปิดเป็น
ดูมาให้กำลังใจฉัน ขอบคุณมากๆเลย ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติกับกล้วยคลองหอยโข่งมากๆนะคะ
จะชาติแต่สีชมพูด้านหลังใช่ไหม ไอ้สีชมพูข้างล่าง
สวัสดีทุกๆคนค่ะ 11 ล้านคนที่ดูอยู่
ชมพู
น้องบีทสวัสดีน้องบีทจ้า ลิปสีใครใช่
เออนั่นแหละ กูก็ชอบทองบ่อย
มาเร็วมาเร็วกินกัน
ตั้งใจ
อร่อยมาก
ๆ
นี่เพิ่งเสร็จจากออกกำลังกายและไปยิมมานะคะ
อาจจะหาอะไรประมาณ
ก่อนจะดูหนังก็เลยแบบว่า
แม่ตั้งบังเกอร์ด้านหลัง
แม่เอก
มากินอะไรซะหน่อย
เอาเก้าอี้มานั่งเลย
มาติเลย
เราจะมา
ตาสวย
แม่เอกมาดูว่าฉันหาไปเจอแต่ว่า
ตาสวย
เนี่ยโลกเนี่ย
บอกเลยบอกว่า ขนาดทุกวันนี้นะเดินออกไปดูดบุหรี่ข้างหอ ดูดไม่ถึง5 นาที
มีอยู่วันหนึ่งคือ
มันจะเรียกรวยทุกอย่าง
ไม่รู้ว่าไป
บอกว่าแม่
เอาที่รวย
ไม่ยังไม่นอนเลยนะ
ไม่
ไก่จานหนึ่ง50 กรัม
อะไรนะคะ
ไอ้วันนี้ที่
ไก่จานหนึ่ง 50
รู้เรื่องที่
จานละ
กรัม
ไอ้เหี้ย
50 กรัมเหรอ
ก็จะตอบทุกครั้งกลัวไปไอ้นี่ล่วง
เลยโดนเนื้อเหรอ
น้องมีไข่ต้มมาไหม
เกิน
เปล่า เพราะเขารู้แล้วว่า
ผมเขารู้ไง
ไม่ใช่เขาเรียกหนึ่งเรียกสองเรียกสามพอเรียกสามปุ๊บแปลว่าคนหยุดแล้วต้องเรียกพี่เป๊ก
น้องมีไข่ต้ม ถ้าโปรตีนไม่ถึงเดี๋ยวน้องกินไข่ต้ม
เราเขา
แต่บอกว่าหนึ่งสองสามพอใคร
ถ้าพี่ทำเองก็ไม่มาดีกว่า
เรียกพี่เป๊กเลย
ไม่หรอกแต่
มันอยู่แค่ครั้งเดียวใช่ไหม
ผมว่าสังเกตแต่
ก็คือแบบว่า
ไม่ถึงขนาดนั้นถ้าอะไรที่เป็นช่างโดยตรง
คือแบบว่าให้ลูกค้าไปเลยเขาจะได้จำว่าอยากจะกินแต่เขา
โดยตรงที่แบบเราต้องทำสวยมากที่เช็คเลย
แต่เรื่องแบบไม่ใช่
แต่ถ้าอะไรที่แบบคือเหมือนต้องไปเช็คก่อนไฟดับมาดับเพราะอะไรเบรกเกอร์ไฟไม่ติดอะไรเงี้ยเขาจะเรียกเรา
คือ ต้อง story ก็ติดตามแล้ว
คุยกับลูกค้า
ก็มันถ้าเราปิดทุกเรื่อง
แต่ถ้าแบบรู้แล้วว่าเออต้องเอาหลอดที่มาใส่เอานั่นมาใส่แล้ว
นึกออกไหมเรื่อง
เนี่ยการแบบว่าแป๊บเดียวก็
พี่เป็นอันนี้นะแค่นี้โล่งไปเลยไม่ต้องมาถามเรา
แล้ว
พี่แป้งพี่แป้ง
ดีใจ
บ้านไหนบ้านไหน
คนดังมาดู สวัสดีค่ะคุณตาตั้ม
ว่ามาเรียกอยู่นั่นแหละก็บอกไปอะไรพูด
สวัสดีทุกคนเลย
ได้เบียร์ก็
กินข้าวรอบดึกนะ
เปิดเลย
พอมันเดินเรียกอาจารย์แป้งผมก็นั่งเล่นกันอยู่
เสร็จจากยิมก็
พอวอมาเสร็จปุ๊บ
กินข้าวนิดนึง
ว่ามา
เล่า
แต่เรานั่ง
เดี๋ยวไปดูหนังต่อ
ก็มี
วันนี้มีมังกรหยก
ไม่รู้
อุ้ยแต่หัวฟูจังวันนี้
ค่า
คนมาดูแบบดีจัง
เจ บา
ทำไมจุลีไม่มาตอนที่ฉันใส่ชุดออกกำลังกายตอนนมล่ออยู่ไม่รู้จักมา
เรียกอะก็ว่ามาจะมีอะไร
ตอนนมรออยู่ไม่รู้จักมาจุลีนี่
แม่
เข้า
แล้วแม่ก็หาถ้ากูไม่ตอบก็หากูเลย
มาเลยตอนฉันแบบว่า อยู่บ้านเดินกับไอ้กัสไอ้ก้าในสวนยางอะไรแบบนั้นเลยนะอะไรมาตอนนั้นนะ
ไม่ใช่
มีคนแต่งพายเยอะนะ
มาตอนฉันอยู่บนเรือ
ไม่ใช่ค่ะ
ที่ไปอ่ะ
มีอะไร
มีคนแต่งพายเยอะนะที่ไปอ่ะ
แล้ว แม่ก็หายไป
ไม่เยอะไม่เยอะ
แล้วอีกสักพักนึงอะ
แค่มี
ชั่วโมงนึงอะที่พี่โอ๋ก็ว่าอะไรพี่นะ
เทไปเลยว่า
กูจะรู้กับมึงไหมวะ
ไม่บอกว่าดี
แต่เหนื่อย
ฝั่งนี้นั่งอยู่ตรงนั้น
ใช้บริการลาก
ตอนนี้น่ารักหวานจริงเหรอ
แล้วรู้ป่ะกูบอกอะไรกับลากอะ
ขอบคุณค่ะอ๋อของเธอหมดแล้ว
ว่า เบเกอร์นั่นนี่
ไม่แต่ช่วยเลย
คุยกับลากแบบเก็บเบเกอร์ได้ไหม
ตรงกลางตรงกลาง
เดี๋ยวช่วยคุยกับเขาหน่อยว่าเบเกอร์อันเนี้ย
กลางตรงกลาง เออทุกอย่าง
เราอ่ะจะขยับเข้าไปข้างตู้ให้
ไม่ตั้ง กูคือ
เก็บแต่ไม่เก็บเก็บ
กูนี้เออ
เอาแล้วทำไม
มันไม่ได้แบบมันไม่มี
เจรจาก็เจรจาคำว่าเจรจาลูก
ตรงนั้นพอยเห็นปะ เห็นปะ
ที่พอยมีใช่ป่ะตรง
เจรจายังไงก็ได้ให้เบเกอร์ลูกเนี้ย
ก็เบอร์แบบ
ย้ายออกไปข้างนอก
เออดี
โอเคครับพี่
เบอร์อะไร
วันนี้มีลูกค้าคนหนึ่ง
ไหนฝั่งนี้มันมี
เรียกเรา
ด้วยใช่ไหม
ฝั่งนี้ก็มี
ล่อเข้าไปก่อน
เอาเหรอก็อยู่ฝั่งนี้มองพนักงาน
คุยกันไม่เข้าใจ
ก็
เราดูไปมา
คือนึกออกว่าของไอ้ของน้องของล่าง
เขาบอก ที่เขาจะได้
มันรวมของคือตรงนี้คือ
เขาซื้อเบเกอร์
ตรงนี้ ที่เปิด
บี for hanging lighting ในภาษาอังกฤษนะเขาไม่รู้
ไม่ต้องไปกับ
เขาก็
ว่า
ซื้อถ่านแล้วแถม
ก็
ไม่ติด
ไฟ บ้า
ที่
อธิบายกันอยู่สองคน
บอกว่า
อธิบายมึงซื้อถ่านเพื่ออะไร ไฟ แนวสลิง
แซ่บ
สลิง
อร่อยจริง ไม่เอ็มเหรอ
เร็วอะเยอะมาก
เอ็มมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวที่บ้านแล้วเดี๋ยว
โอ้ยเหลือมาเลยนะ
อยู่ตู้กูไม่ได้ ไม่โม้ถึงมันเดินไปโรงเรียน
ไอ้ป้งไม่เห็นที่ไก่หน่อยนะไอ้ป้งค่ะ
มันมาร์คสี
ไม่มีใครตักไก่แบ่งมาให้เลย
ที่จริงมันต้องเป็น diamond เสือกมาเป็น
สั่งงานเนี่ยไข่เจียวอะไรบ้าง
standard type A
น่าจะไม่เอาครับ
type A
เอาไม่ต้อง
A B มาผิดเลยหนูขอโทษหนู
ธรรมดา
เพื่อนมาด้วย
อะไร
ธรรมดา
น่ารัก
มีเพื่อนมาด้วย น้อยน่ารักจัง
เดียวกันผมนะไปเห็นในใบ
มีเพื่อนมานั่งด้วย
นั่นแหละ
มาจากไหนไม่รู้
ต้นใสอยู่
เหมียว
ใช่
เมียวจ๋า
เดียวกันได้เลย
เนี่ยออกกำลังกายเพื่อกินได้แน่ๆใช
ก็มันจะมีแบบ
่
โอ้ถ้าเป็น
โอ้ยมีคนส่งหมวกพ่อมดด้วยขอบคุณค่ะพี่คุณปอนปอนข้าวมันไก่ข้าวหนอนหาดใหญ่แค่ไหนก็อร่อยนะคะ
ยุคแรกที่ทำนะ standard A standard B standard C
จริงไหมบอกเชอรานมาเร็ว
standard B
เนี่ยจะไปกินบ้าง
Diamond A Diamond B
อันนี้ไก่ธรรมดานะคะไม่ใช่ไก่เบตงแนะนำมาเร็วมีร้านไหนอร่อยในหาดใหญ่นะ
มาเรียนนะ
หาดใหญ่อันปกติอันจริงๆมันต้องข้าวมันไก่อร่อยใช่ไหมแต่ว่าเคยพาคนกรุงเทพไปแล้วทำให้บางทีแบบนึกไม่ออก
แล้ว อะไร Diamond A Diamond B Diamond C
กินแต่ข้าวหมูแดงลืมไปเลย
มันจะมีเยอะ
ข้าวมันไก่ทุ่งลุงใช่
เหมือนเริ่มแหละไอ้นั่นอะผมก็จำไม่ได้แต่พอไปดูว่าไอ้นั่น
ไม่เอาไม่เอา
แต่ที่
ไม่หมายถึงว่าอยากกิน
นี่เกิดมาเป็นเด็กทุ่งลุงก็ยังไม่รู้ว่าข้าวมันไก่ทุ่งลุงอ่ะ
นี่นะสีข้างหน้าผิดอ่ะน้ำเงินขาว พอเปลี่ยนเป็นสีฟ้าปุ๊บ
เจ้าไหนอร่อย
ผมเขาดูสาว
ลูกค้าก็ถึง
เดี๋ยวต้องพา
ถ้าลูกค้าจะเอาอะไร
คือไม่ให้ดูน้องดูก่อนที่เห็น
ให้
พี่ไอไปกินละ
รอบนึงนะจะเอาอะไรก็ สีก็
ต้องพิสูจน์แล้วนะ
หลายพัน
สองร้านให้คนกรุงเทพกินแบบไม่เคยกินเลยอันว่า
แบบ
ร้านไหนอร่อยกว่ากันชอบร้านไหนกว่า
ใบสามรู้ป่ะ
ไม่ได้ดาวขนาดนั้นแต่ว่าสมมติ
บูธรู้ป่ะ
ร้านหน้าห้อง
ว่าเหมือนเนี้ย
กูอยู่
ไปตรงแล้วอ๋อใช่พี่รัง
ชั่วโมงเพราะอะไรป่ะ
ไม่รู้ยังขายอยู่ไหมนะกล้วยซื้อตั้งแต่รุ่นพ่อเขาอะ
มันเขียนว่า 25 31 ใช่ป่ะ แต่ใบงานมารู้
เอามากินปะ
ทุกวันนี้ลูกชายเขามาขายแต่ไม่แน่ใจว่าห่อใบตองอยู่หรือเปล่า
ป่ะ โอ้มันเอาใบขึ้น 31 มาแต่ขึ้น 25 ไม่เอามา
แต่ร้านหน้าทุ่งลุงอะใช่เมื่อก่อนบ้านฉันมีร้านหน้าอร่อยมาก
ไอ้เหี้ยคน
ร้านเดียวกัน
เพราะใบตองแฟตมีห่อหนังสือพิมพ์หาหนองกันหนาอร่อย
แล้วก็พี่แซวว่าอะไรรู้ไหมพี่แซวว่า บอกว่า
พอทำไปเสร็จปุ๊บ
บอกว่าเอาหนังสือกลับมาด้วยบอกว่าพี่ดิวไม่มีกระเป๋าบอกว่างั้นก็ไปเอาถุงมาไปเก็บถุงมาไปซื้อชา
ป้าฉันล่ะ ตามล่ะไฟฉันล่ะตามล่ะป้า ตอนที่
ไปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปได้เลยแล้ว
เขียวบอกว่า
ป้า
เพื่อน บอกว่าไม่มี
เดี๋ยว
ตังค์ บอกว่าไม่มีตังค์เอากลับเลี้ยงพวกแกอีกไม่มีตังค์
ประกอบหน้ากล่อง นี่
พี่บอกว่าเอาหนังสือกลับมาด้วยก็บอกเอาเสร็จแล้วบอกว่าไม่เอากลับ
สิ่งที่หนูได้เนี่ย
ฉันเอาไข่ต้มมากินได้ปะ
ขอเลี้ยง
แล้ว
ผู้แสไม่พอ
เ
บอกว่าวันนั้น
ไม่ว่าเดี๋ยวไก่ไม่อิ่มไง
ไปซื้อชาเขียว
ฮะงวดหน้าหวยเข้า
แล้วแกก็ไปขอคุณพ่อแกจะได้
ว่า ลากแก
ไปหนังสือกลับมา
แล้วส่งไปให้เขาเลย
ที่บ้าน หนังสือเรียนจะรู้ว่าเรียนเรื่องอะไร
ผมท่านคุ้มพอกลับไปกินลูกชายเข้ามาหลับต่อใช่ค่ะใช่ค่ะอุ้ย
วนกลับมา เหมือนไอ้
คุณลังโหลจริงอ่ะ
เลือดอะไร
คุณลังอยู่ไหนนี่คนลังคนถุงลุงเหรอ
เหมือนไอ้แขกตัว อ่าลูกค้าตัวสำรอง
ร้านสามแยกไฟแดงหาดใหญ่อุ้ยเดี๋ยวนะดูไม่ทัน
บอกมอนผิดอ่ะ
ร้านสามแยกไฟแดงหาดใหญ่ในค่ะชื่อร้านจะไม่ได้สามแยกไฟแดงหาดใหญ่ในอุ้ย
ป้า
ฉันก็นึกไม่ออกว่าหาดใหญ่ในอันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวนะหาดใหญ่ใน
ต้มน้ำร้อน
แล้ว
หน้าอำเภอเหรอหาดใหญ่ใน
มันบอกว่าต้มน้ำร้อน
หาดใหญ่ในคือหน้าอำเภอปะหาดใหญ่ในคือตรงไหนวะ
ไม่ ให้ไอ้นี่ผัก
หน้าอำเภอไหมหาดใหญ่ใน
กูบอกว่าซื้อเบเกอร์ของปัง
อุ้ยถ้าบอกว่าอร่อยอยากไปกินจัง ข้าวมันไก่ทุ่งลุงอะดังแต่ว่าไม่ได้กินเลยตั้งแต่เด็กจนโต เคยกินครั้งหนึ่งมั้งคุณครู ที่พาณิชย์บอกอร่อยอะก็ไปกินกัน
แล้วกู
แต่เพื่อนกล้วยอะเขาเปิดร้านถ่ายรูปเมื่อก่อนเป็นร้านถ่ายรูปเนาะอยู่ใกล้ๆร้านข้าวมันไก่เลย
จบจะบ้า มึงก็ต้องไปแหย่หาน้ำ ไปแหย่น้ำร้อนแล้วไปเสียบตามฝัง
แล้วก็จะเห็นว่า
เออ
ร้านข้าวมันไก่คนดังมากินเยอะมากดาราต่างประเทศอะไรก็มากิน
ใช่ไปวิวนั่งข้างๆอันนี้วิวข้างหลังแต่ห้องน้ำก็เห็นพวกแมวมันน่ารักดี มันมองมันวิ่งเลย
คุณมีชัยสวัสดีค่ะสวยอย่างไรจริงได้เหรอหัวฟูแล้วยังสวยอยู่เหรอวันนี้หัวฟูใจแล้ว
พี่นี่
ฮะ
พี่นี่
อ๋อเหรอ คิดว่าแมวกัดขา เธอนี่ฉันต้องกินโปรตีนให้ถึง เอาน้ำจิ้มข้าวมันไก่มากินกับไข่ต้ม
ไม่เคยเห็น
ไอ้ไอ้ฝรั่งที่กองต้มขายอ่ะ ไอ้ตลาดจำได้ป่ะ
จะได้อิ่ม
ที่
จะได้อิ่มพุง
วิ่งไปเยอะๆอ่ะอ่าเหมือนเดิม แต่
150
นึกถึง มันเป็นชุดรักแล้วไอ้นี่ไปมัน
คุณพีน่ารักจังอุตส่าห์ช่วยแชร์ขอบคุณมาก
สเก็ต อ่ะ ไหนขอดูไปหน่อยโอเคไป
เดี๋ยวจะไปดูหนังแล้วนี้มังกรโยกสวัสดีคุณลุงเท่าด้วย ทุกคนกดติดตามฉันไว้นะ
อ่ะย้ายผมย้ายฝั่งทนนะไอ้150 250อ่ะ
เดี๋ยวไว้ฉันหลอกหาดใหญ่อัน มาแนะนำร้านอร่อยให้เรามั่งนะ
อ่ะเดี๋ยวนะ250ถ้ากูย้ายไป
แค่ก่อนถึงอำเภอ200
900
เมตรขาเข้าหาดใหญ่ ทางเข้าหาดใหญ่ แสดงว่าอยู่ฝั่งเดียวกับวัดหาดใหญ่ใน เมื่อก่อนหน้าวัดหาดใหญ่ในมีน้ำแข็งขูดอร่อยมากเป็นคุณยายแต่นะว่าแกเสียไปแล้วเรากินตอนสมัยเรียนพาณิชย์อะเธอ
มีโย
เพื่อนฉันเรียนสหศาสตร์
เยอะ
แล้วมันพาฉันไปกิน
อ่า
มีร้านน้ำแข็งขูดนะวัดหาดใหญ่ใน ร้อยคุณยายขายแล้วก็มีทั่วแบบที่เขาต้มแล้วก็เขาทุบทุบให้เนียนๆนั้นใส่มาในเขาทุบน้ำแข็งขูดร้อยเพิ่งเว้นที่เจ้าเดียทำที่อื่นไม่มีทำนะเออร้อยว่ะ
ใส่ ครีมอะไร
ใช่ใช่อยู่ใช่ค่ะอยู่ในร้านคุณปอน
ตัวใหญ่
ขอบคุณคุณปอนที่แนะนำด้วยแสดงว่า ข้าวมันไก่ก็อยู่
ให้
ทางนั้น
สปอตไลท์ 100 วัตต์ 2 ดวง
น้ำแข็งขูด น้ำแข็งขูดเขาไม่ขายแล้วใช่ไหมเขามีคนมาสืบทอดไหมพี่น้ำแข็งขูดนั้นมี
นี่นะซื้อ เท่าไหร่วะ 500 ต่อ 3 มันต่อ300กูต้องตี500ก็บอกมีจุดเอง
รุ่นลูกรุ่นหลานมาทำไหม ตอนกล้วยหยวนยายก็แก่แล้วนะยายก็ 70แล้วนะคิดว่า
ผมบอกแล้วพี่เอาทำไม 300ถ้าเป็นผมอะพวกมันรู้ตัวได้500ไม่เอา
แต่พอตอนหลังพอเราไปปล่อยปลาที่วัดหาดใหญ่ในอ่ะก็ไปเดินเวียนหาร้านยายแต่ยายไม่อยู่แล้ว บ้านมันปิดไปแล้วอ๋อแกเสียแล้ว
ของผมไม่มีไก่สลิด
มันไม่อิ่มเลยเขารอเรามันกินได้ไม่อิ่มนี่แต่ว่า
ใช่
ต้องอดใจไปละ
สติ๊กเกอร์ จะ
ก็เลยต้องเอาไข่ต้มมากินนะแม่ไม่ค่อยเอ็มหรอก
แต่ว่าบอกเลขที่ไม่ได้
อันนี้คืองา
ของผมไม่มีไก่เลย
จากละโนดเธอฉันไปร้องงานโอท็อปที่นครมาที่ละโนดให้มาแล้วงานมันดีกับกระดูกดีกับฟัน
สติ๊กเกอร์ผม ผมยาว เต็มหมดเลย
ร้านนี้จานเดียวไม่อิ่มสองจานกินไม่หมด
อืม
แค่สองจานพี่กินไม่หมด
เหรอ
แหม
พี่ไอบอกว่าร้านนี้จานเดียวไม่พอแต่สองจาน
กว่าจะลุกแล้วตาย
ก็กินไม่หมดแน่นอน
ให้เยอะจนกินไม่หมดฉันกินหมด
เออ
น้องกล้วยกินข้าวดึกจังไม่กลัวอ้วนเหรอ
ชิ้นงานอะไรเนี่ย กลับมาแต่เอก เขาจะมีฝรั่งมาเปิดตู้
ง่ายค่ะ อ้วนเหลวไม่ทันเหลวเบียร์
สักพัก ไฟมันให้กล้วยหายไป
<laughs> น้องออกกำลังกายมาก็เพื่อกินข้าวนี้ไง
LED สาม มันพูดว่าไง
ข้าวขาหมูก็อร่อยนะ
เด็กดูกับเอกมาดู
พี่แยกตลาดทุ่งลุงแถวสีลมอะไรฮะ
L L
ดอกคุณทองเหรอเดี๋ยวแคปก่อน
ก็ถามมันใช้ได้
มันเดือนหน้าสถานี
ไม่ใช่เหรอก็ใช้ได้นี่แล้วยังไงคือ
มันเดือนยังหนูชอบไปกินสาขาโน้นพี่หน้าแสงทอง
สามมันทวงสักพักดูอีกที
เขาเป็นญาติกันเขาเป็นน้องสาว
โทษนะ เอาตรงไฟ
พี่สาววันขายอยู่หน้าสถานีไอเอาขวดน้ำให้มาด้วยนะ
สามครับ อะไรนะ
ตาช่างจะใส่ไหม
LED ไม่ติดเหรอ
ลืมไหมแล้ว
ถามไม่มีอ่ะหนึ่งสองสามคลิก
มันเดือยอะอยากให้ทุกคน original อะมันคือหน้าสถานีใช่อันนั้นเจ้าผีสาว
จ่ายแล้ว
แต่
นะ จ่ายกับ
ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ผู้หญิงก็คนอ่ะคนนี้พี่จ่ายแล้วนะถามเขาก่อน
<laughs> โอเค คือไม่รู้ว่ายังเปิดอยู่ไหมอ๋อเจ้าคุณทองเหรอพี่น้องลบไปน้องก็ไม่เห็นนะชื่อเนียนไม่รู้ว่ายังอยู่เลยไหมไม่แน่ใจกัน มันเดือยอันกวยอัน จะไปกินร้านน้องสาวเขาเปิดอยู่ที่หน้าแสงทองค่ะ คือถ้าว่าที่หน้าสถานีรถไฟอันดังก็อร่อยมาก่อนไปกินบ่อยมากแต่ว่าพี่สาวเขาจะใส่สับปะรดเชื่อมเยอะ ถึงกวยเป็นคนไม่ค่อยชอบกินหวาน กวยจะชอบมากินหน้าแสงทองสับปะรดเชื่อมเขาอันจะใส่มาหน่อยวะ น่ะก็เลยรู้สึกว่าทุกปากเราพอดี งั้นไปก่อนนะทุกคนนะฉันไปแลหนังก่อนนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเฮ้ทำไมรอบดึกเวลาฉันกินอะไรมีแต่คนน่ารักน่ารักมาทั้งนั้นเลย รู้จริงเราไปยืนถามเขาหมดเลยค่ะนะเพื่อมีอะไรดีๆมาแบ่งปันนะเพื่อทุกคนได้ตามไปกินเนาะแบบสนับสนุนคนบ้านเรา พอคนต่างจังหวัดมาเที่ยวใช่ไหมร้านเขาร่ำรวยแบบเศรษฐกิจดีอะไรมันก็ดีไงถึงทีนี้เวลาใครมาถามฉันหาดใหญ่จะไปหาดใหญ่ฉันดีใจเวลาคนไปเที่ยวบ้านฉันหาดใหญ่สงขลาเนาะฉันก็บอกว่ามาเลยค่ะที่เที่ยวเยอะค่ะธรรมชาติเยอะแล้วก็ของกินอร่อยมากที่สำคัญค่าครองชีพไม่แพงกูเชียร์เชียร์ไตวงเม็ดค่ะ ฉันดีใจเมื่อวานมีน้องสาวเขาเป็นเซลล์นะว่าเขาไปคุยงานกับลูกค้าฉันก็เชียร์เธออย่าลืมไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้นะอย่าลืมไปกินขนมจีนป้าชื่อนะนี่นี่นี่ก็เชียร์เนาะ โรตีหาดใหญ่ในไอ้ยา ฉันตามหาโรตีในหาดใหญ่อยู่ฉันกินมาไม่ค่อยถูกปากที ฉันมีแต่โรตีหน้ารามอ๋อโรตีหาดใหญ่ในนะ คุณปอนโอเคฉันจะตามเธอ คิดถึงรวมมิตรยายอันจัง น้ำแข็งคูดนั่น มันไม่มีแล้วนะพี่รวมมิตรอ่ะเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นแบบรวมมิตรแต่กะทิอะไรไม่อร่อยนะมันไม่นัวแต่ถ้ารวมมิตรทุ่งลุงอร่อยเออถ้าใครเคยได้ไปนะรวมมิตรทุ่งลุงอร่อยมาก บ้านฉันเรียกน้ำแข็งคูดร้อยเธอ โอเคนะฉันไปดูหนังก่อนนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฝากกดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยววันหลังไลฟ์สดฉันมาไหมล่าวนะฉันหลักโม่เธอค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ